ค่ะ JK โนนำเสนอให้ชมบ้านเดี่ยวชั้นเดียว ขายตามสภาพปัจจุบันนะคะ เจ้าของยังพักอาศัยอยู่ค่ะ แปลงนี้นะคะราคา 1,650,000 บาทค่ะทุกท่าน เข้าซอยไปไม่ลึกนะคะ และทำเลดีมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยค่ะ พื้นที่กว้างๆค่ะ ขนาด 96.2 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องโถง 1 ครัวไทย 1 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ด้านหน้าสามารถจอดเพิ่มเติมได้อีกนะคะ พื้นที่ใช้สอยในบ้านกว้างขวางค่ะ หน้าบ้านมีพื้นที่ว่างนะคะ เป็นลานหน้าบ้าน ส่วนหลังบ้านก็มีพื้นที่สำหรับปลูกพืชผักสวนครัวเช่นกันค่ะ พิกัดอยู่ที่บ้านงิ้ว ซอย 14 ซอยอนามัยนะคะ ตำบลบ้านงิ้ว อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีค่ะ 1,650,000 บาท ค่าใช้จ่ายที่ดิน คนละครึ่งนะคะ สนใจติดต่อโทรคุยกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป เน้นโทรคุยติดต่อโดยตรงนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน ให้เข้าไปชมบรรยากาศสภาพแวดล้อมพร้อมตรวจสอบเอกสารต่างๆ ให้ชัดเจนก่อนตัดสินใจนะคะ JK โนขอนำเสนอกันไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ